สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็ยังคงมีเรื่องราวสุดปัง ความปังของสาวไทยของเรามาฝากแฟนๆทุกคนกันอย่างต่อเนื่องครับ คลิปนี้มากันที่สโมสรของสองสาวไทยของเรา ที่ต้องบอกเลยว่าสโมสรนี้คือ PFU ที่สาวไทยของเราทั้งสองคนไปร่วมทีมเดียวกัน ก็คือนุกนิกกับแนนนั่นเองครับ แล้วสาวไทยของเราสองสาวล่าสุดที่ผ่านมาก็สามารถคว้า MVP มาครองได้สำเร็จ หรือว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับสำหรับสาวไทยของเรา ซึ่งล่าสุดสโมสร PFU ต้องบอกเลยว่าดูจะปลื้มหนักมากเลยครับ มีการพิมพ์แคปชั่นเป็นภาษาญี่ปุ่น โดยได้มีการลงสตอรี่ในเพจหลักของตัวเอง แล้วก็มีการแปลเป็นไทยก็คือ ปัจจุบันทัดดาวนึกแจ้ง ครองอันดับหนึ่งบล็อกยอดเยี่ยมนั่นเองครับ นี่แหละครับแสดงให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าสาวไทยของเรามีของไม่ธรรมดาจริงๆ สามารถโชว์ฟอร์มทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ติดอันดับหนึ่งของลีกญี่ปุ่นในขณะนี้ ก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งในการบล็อกนั่นเองครับ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับแนนนัดที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการบล็อก หรือว่าเกมบุกก็ตามก็สามารถช่วยทำแต้มให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม จนล่าสุด PFU ได้มีการอวยยศเธอรัวๆในเพจหลักของ PFU เองเลยครับ แนนเห็นแบบนี้แล้วก็คงจะยิ้มแก้มปริเป็นอย่างแน่นอน ที่ได้รับการชื่นชมจากสโมสรขนาดนี้ ก็เอาเป็นว่ามาเอาใจช่วยสาวไทยของเราทุกคนกันต่อครับ สาวไทยของเราอยู่ในหลายๆสโมสรที่มีการลงแข่งขันกันในทุกๆสัปดาห์ คนไทยของเราก็ได้เชียร์กันอย่างจุใจเต็มที่เลยจริงๆครับ